ข้อหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า อรรถกถาอุโบสถสูตรว่าก็บุคคลผู้จะเข้าจำอุโบสถศีลนั้นพึงตั้งใจว่าพรุ่งนี้เราจะรักษาอุโบสถแล้วตรวจตราการกระทำอาหารเป็นต้นเสียแต่ในวันนี้ทีเดียวด้วยพูดว่าพวกท่านพึงทำสิ่งนี้และสิ่งนี้ในวันอุโบสถพึงเปล่งวาจาสมาทานองค์อุโบสถในสำนักของภิกษุหรือภิกษุณีของอุบาสกหรืออุบาสิกาผู้รู้จักลักษณะของศีลสิบแต่เช้าตรู่แต่เมื่อไม่รู้บาลีพึงอธิษฐานว่าข้าพเจ้าอธิษฐานอุโบสถที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้เมื่อไม่ได้ผู้อื่นพึงอธิษฐานด้วยตนเองก็ได้แต่ควรทำการเปล่งวาจาโดยแท้เมื่อเข้าจำอุโบสถไม่ควรจัดแจงการงานที่เกี่ยวกับการเบียดเบียนผู้อื่นควรทำการนับอายุและวัยให้การล่วงไปอันหนึ่งพึงเป็นผู้เรากับภิกษุผู้มีภัตเป็นประจำได้อาหารในเรือนบริโภคแล้วพึงไปสู่วิหารฟังธรรมหรือพึงมนสิการบรรดาอารมณ์สามสิบแปดอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง